อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวสิตอบให้หายข้องใจ สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก เอาละค่ะ ตอนนี้มาอยู่ในช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ อยากให้พี่อ้วนฝากนะคะวันนี้แบบฝากร้านทุกอย่างแล้วก็รวมถึงวันนี้
ค่ะ
ประมวลภาพทั้งหมดของวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะ ทางร้านบ้านลาดเนี่ย ก็กราบกราบขอบพระคุณ เอ่อ เกษตรกรทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็มาเยี่ยมชมบูธของแม็กซาโก้
ค่ะ
แล้วก็บูธอื่นๆอีกหลายบูธที่ร้านบ้านลาดการเกษตรนะคะ
อืม
ก็ขอบพระคุณมากเลย แล้วก็ที่ยังแบบร้านบ้านลาดยังอยู่ในใจของเกษตรกรน่ะนะคะ สินค้าคุณภาพของเราเนี่ยจะอยู่ในใจของเกษตรกรเนี่ยไปนานๆนะคะ
ปลื้มใจจริงๆเลยนะคะตอนนี้ร้านบ้านลาดการเกษตรเราเปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะพี่
ค่ะ ก็สิบปีแล้วนะคะ
นานมาก
ค่ะ สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณภาพนี่คือแบบคับจริงๆเลยนะคะ รวมถึง
ค่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่แม็กซิโก้นะ อันนี้คือเราพูดโดยรวมมันมีหลายอย่าง แต่ว่าตัวไหนที่จะตอบโจทย์ให้กับคนใช้เนี่ยก็ต้องเลือกให้ถูกต้องนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ของแม็กซิโก้ก็ถือว่าตรงนี้
เป็นหนึ่งหนึ่ง
บ้านลาด
หนึ่งใน Product ที่ตอบโจทย์
ค่ะ
เอ่อ เกษตรกรได้ คือแก้ปัญหาได้
อืม ค่ะ
ช่วยพัฒนา เอ่อ เอ่อ คุณภาพของ
ค่ะ
เอ่อ ผลผลิตได้ อันนี้นะคะค่ะ
อืมค่ะค่ะ ก็เปรียบเสมือนพี่อ้วนก็เหมือนเป็นเป็นแพทย์เป็นคุณหมอนั่นเองนะคะ คุณหมอที่ดูแลในเรื่องของเอ่อพืชผักผลไม้ต่างๆ
<laughs>
ที่มีอาการเจ็บป่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนเรายังเจ็บป่วย พืชผักก็ต้องเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เวลามีปัญหานี่ก็ต้องมาถามพี่อ้วนที่นี่นั่นเองในคนที่อยู่ในละแวกบ้านลาดตรงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวบอกเส้นทางการเดินเดินทางมานิดนึงค่ะ
เอ่อ ร้านบ้านลาดการเกษตรเนี่ยนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านลาด
ค่ะ
จะอยู่ตรงข้ามเยื้องปั๊มปตทบ้านลาดนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าวิ่งมาทาง เอ่อ ทางกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ก็เลี้ยวขวาเข้ามาในอำเภอบ้านลาด
อืม
แต่ถ้ามาทางใต้เนี่ยนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายมาจาก
อืม
เอ่อ เอ่อ มาจากท่ายางนะคะ
ค่ะ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางบ้านลาดนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
มาไม่มาไม่ไกลนะคะอ่าไม่ไกลแล้วก็ไม่ยากแต่ว่าที่สำคัญฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ดีกว่านะคะ
มาไม่ยากนะคะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์ สามส อง สี่เก้าสอง ศูนย์เก้าแปด
อืมอีกครั้งค่ะ
ศูนย์สามสอง นะคะ สี่เก้าสอง ศูนย์เก้าแปด
อ่า
แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์สามสอง สี่สี่ศูนย์ หกหกหนึ่ง ค่ะ
อือหือค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วงท้ายวันนี้นะคะ ในรายการ Star Fit in ทุ่งนะอยากให้พี่อ้วนนะคะ ฝากถึงเกษตรกรอีกครั้งเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้นั่นเองนะคะ ว่าควรจะใช้อย่างไรให้ถูกต้องกับผลผลิตของเกษตรกร
ค่ะ คือแม็กซาโก้นะคะ ตอนนี้มียาเกือบจะทุก crop นะคะ
อืม
ทั้งในพืชสวนพืชไร่
ค่ะ
แล้วก็พืชหลักก็คือนาข้าว
อืม ค่ะ
สับปะรดนะคะ
ค่ะ
มีเกือบจะทุก crop ในในพืชนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรก็จะต้องลองสอบถามร้านที่จำหน่ายเป็นตัวแทนของแม็กซาโก้ว่าสินค้าตัวไหนจะเอาไปใช้
อืม อืม อืม
ใน crop พืชผักอะไรเนี่ยใช้ยังไงใช้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือคือฝากบอกเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ได้เกือบจะทุก crop
อืม
ของของพืชผลนะคะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแต่แต่ละตัวอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนั่นเองบางที
ใช่ใช่ใช่
มีปัญหาอะไรมามันไม่เหมือนกัน
ค่ะก็ปรึกษาทางร้านนะคะค่ะค่ะ
อืม ไม่ต้องกลัวพี่อ้วนเราใจดีนะคะ ไม่ใช่แบบโอ๊ยมาถึงแล้วแบบ
ไม่ค่ะไม่ดู
นี่ ใจดีมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
บอกว่าถึงได้หน้าใสปิ้งแบบนี้นั่นเองนะคะ หน้าตาผ่องใสตลอดเคยมาถ่ายทำรายการเนาะ
ค่ะค่ะเราเคยเจอกันแล้วนะคะ
อย่า ยังสวยเหมือนเดิมบอกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้รายการสาฟินทุ่งต้องขอขอบคุณพี่อ้วนมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็รวมถึงวันนี้เลยเปิดบูธแล้วก็เขาเรียกว่าลดแลกแจกแถม
ค่ะ
แล้วก็เปิดงานขายให้กับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรที่อยู่ใน
ยังมีพรุ่งนี้อีกวันนะคะค่ะค่ะ
อ่านะ ต้องคอยติดตามนี่แบบนี้รายการดีๆแบบนี้สตาร์ฟินอินทุ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวยังไงขอขอบคุณพี่อ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ช่วง รู้ไว้ใช้ดี มีแม็กซาโก้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับกับช่วงรู้ไว้ใช้ดีมีแม็กซาโก้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเรนนี่และก็รายการ Star Fit in ทุ่งอย่างมากเลยทีเดียวนะครับที่พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้จริงๆและได้ผลผลิตออกมาอย่างน่าภาคภูมิใจเหลือเกินครับสำหรับหมู่บ้านนี้ที่เราจะพาไปรู้จักกันอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีคำขวัญประจำอำเภอด้วยคำขวัญมีอยู่ว่า ละมุดหวานน้ำตาลรสเด็ด ชมพู่เพชรเลิศล้ำ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตนักปราชญ์คุ้นหูกันบ้างไหมครับ ถ้าไม่คุ้นนะครับ ผมจะบอกให้ครับว่านี่คือคำขวัญของอำเภอบ้านลาดหนึ่งนะครับในอำเภอในจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมได้เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วได้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ หรือของอำเภอบ้านลาดแห่งนี้ พอเข้าไปปุ๊บจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านสถานที่ที่ปลูกสร้างเนี่ยจะสะท้อนให้ถึงเห็นถึงความสุขนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับการมีอาชีพเป็นเกษตรกรรม และที่สำคัญคือหมู่บ้านนี้นะครับอำเภอนี้มีแต่ความอบอุ่นอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ครั้งนี้เรามาชมกันบ้างนะครับว่าทำไมนะครับอำเภอบ้านลาดถึงสามารถปลูกพืชผักผลไม้ได้ผลผลิตออกมาเป็นอย่างดีครับ ก็เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้จะมีพื้นที่เป็นดินร่วนปนทรายนั่นเองครับ สามารถที่จะปลูกผลไม้ปลูกพืชต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ผลผลิตของที่นี่ที่นิยมปลูกกันอย่างมากเลยนะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ ส่วนผลไม้ก็จะมีชมพู่นะครับ มีละมุด มีมะนาว นอกจากนี้ยังทำน้ำตาลแล้วก็ถ่านอีกด้วยครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องนะครับ ชาวอำเภอบ้านลาดกันอย่างมากเลยทีเดียว แต่ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก ที่ช่วยทำให้พี่น้องเกษตรกรและก็พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีในภูมิภาคนี้ใช้แล้วประสบความสำเร็จกันอย่างมากกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก มี สี่ ตัวดังต่อไปนี้ครับ ตัวแรกครับคุณผู้ชม นั่นก็คือชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น เจ้าตัวชัวชัวนี้ช่วยอะไรบ้างครับ จะช่วยทำให้สร้างใบนะครับ สะสมอาหาร สร้างลูกขยายลูกให้ใหญ่ และที่สำคัญคือน้ำหนักดีนำไปขายแล้วได้ราคาอย่างมากเลยทีเดียวครับ จำไว้ให้แม่นครับ ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น ตัวที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือแซงคิว พืชโตไวไร้ขีดจำกัดครับ สร้างผลอ่อนได้ดี เพิ่มคุณภาพให้กับผลผลิตของเรา เมื่อพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วนำไปขาย รับรองได้ว่าเงินเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอนครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม ทู ครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญครับ สร้างดอกพืชทำให้เกสรสมบูรณ์ ติดดอกดกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล สร้างน้ำหนักและก็เพิ่มรสชาติให้กับผลผลิตของเราได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือลองเชอร์ครับ ตัวนี้จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหมดปัญหาในเรื่องของหญ้าที่เราไม่ต้องการ หรือวัชพืชที่มาทำการรบกวนผลผลิตของเรา รับรองได้ว่าฉีดไปแล้ว ตายนาน ตายดี ตายสนิท ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันอย่างแน่นอน ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของ แม็กซาโก้ สี่ ตัวนี้สำหรับภูมิภาคนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะแม่ช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ จะมาส่งคุณป้าสุนิสากลับบ้านนี่ขนไปเยอะมาก วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า <laughs> พระเจ้าแต่ไม่เป็นไร เราซื้อไปเพื่อที่จะใช้กับผลผลิตของเรานั่นเองนะนี่ยังไม่หมดยังแบกขึ้นอีกนะคะ นี่วันนี้นะจะลารายการ Star Fin อินทุ่งเลยนี่ก็ นี่เลยแฟนพันธุ์แท้แม็กซาโก้จริงๆนะคะ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วอะนานมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้มาซื้อนี่ขนกลับไปเยอะเยอะมากแล้วขี่รถไปเองเหรอคะ
ขับเอง
ขับเองด้วย
จ้ะ
อุ้ยขับเองด้วยอ่ะเก่งมากเลยมาใครครับวันนี้
ลูกสาว
ทำไมลูกสาวไม่ขับล่ะ
เอ่อลูกสาว <laughs> เขาขับถนัดอีเกียร์ออโต้
เก่งมากเลยคุณป้าสุนิสาขับรถมาเองด้วยนะคะ แล้วอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ชะอำ
อืมชะอำ
ใช่
ไกลอ่ะไกลไหม
ก็ประมาณสิบกิโล
สิบกิโลสิบกว่ากิโลนะคะแล้วก็
กว่ากิโล
นี่เลยวันนี้มาซื้อถึงที่อำเภอบ้านลาดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
ปกติมาส่งของอยู่ไหนนี้
ทำอะไรคะตอนนั้นส่งอะไร
มาส่งพวกผักอะพืชผลที่เก็บได้อะ
อ๋อ พืชผลที่เราเก็บได้ก็จะมาส่งตรงนี้
ใช่ตลาดกลาง
มันจะมีตลาด
ตลาดกลางบ้านลาด
อ๋อมีตลาดกลางบ้านลาดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อมาส่งที่นี่เลยปลูกเองส่งเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือสุดยอด เดี๋ยวเราได้ไปถ่ายทำรายการแน่ๆนะคะ นี่เลยที่บ้านของคุณป้าสุนิสานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะตามไปถ่ายทำรายการนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลาคุณผู้ชมพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราได้พบกันในเทปต่อไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยเลย คุณป้าขับไปนะโอเคนะ
<laughs> ได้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 
โอเค
ใช่
วันนี้ลาพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมคะแล้วติดตามกับรายการ
ค่ะ
Star Fin in ทุ่งในเทปต่อไปว่าจะสนุกแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลานะบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เอาเอาไปบ้านด้วยให้น้องชายนะ <laughs> น้องชาย
เอาเอาหนูไปบ้านด้วยไปให้ใครคะ จริงเปล่าเฮ้ยหนูเอานะ
จริง น้องชายยังโสดอยู่
โอ้ยโอเคคุณป้าขา ไปไปไปหนูขึ้นรถเลยแล้วกันนะไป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 คุณป้าขับนะ โอเคไปลุยกลับบ้าน
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก